เขียนดี
2 ทุ่มแล้ว
เยี่ยม เยี่ยมมากครับ เขียนกอไก่หรือยัง เอา เร็วเร็วเร็ว
เอ๋ย
ยิ้ม
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
โอ้ร้องมากถ่ายวิดีโอเหรอ เออเก่งมากครับเก่งมาก
ได้เขียนแล้วเขียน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 
กอไก่เร็วเร็ว
เขียนให้ดูหน่อยเร็ว
กอไก่เออกอไก่กอไก่ยังไงแค่ป๊าป๊าดูหน่อยเร็ว
ที่เขียนให้ดูหน่อย เขียนให้ดูหน่อยเร็ว
เอาเร็วเร็วลูกอย่าถอยสิครับเอาเขียน
ไม่เขียนละอ่ะเขียนให้ดูหน่อยเร็วก็
กอไก่
เอากอเอ๋ยกอไก่
ไก่
เอ้ย
เย่
เอาเขียนใหม่เขียนใหม่โอ้เลอะเลอะเลอะ
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวล้างออกได้ครับไม่
เอาใหม่เดี๋ยวลบออก
อ่ะเขียนใหม่เขียนใหม่เขียนใหม่
เป็นไร
ที่เขียนใหม่เขียนใหม่
เขียนกอไก่เร็ว
อ่ะกอไก่
เก่ง
เย้เก่ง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 
เอาเขียนใหม่เขียนใหม่เขียนใหม่